ใบไม้แห้งครับ
ตัวไอ้เมื่อกี้มาอยู่บนพื้น
เดี๋ยวหัวทิ่มขอจับให้ป้ากี้ขอจับแขนไว้ จับเลยลูกจับเลยลูกจับเลยเดี๋ยวป้าจับไว้จับน้องพอไว้ไม่ล้มป้าจับแขนน้องพอไว้แล้วครับโอเค พอจะเอาไปไว้ตรงไหนครับ
จะไปไว้ที่พื้น
โอเคครับ ไปเขาเดินเล่นใช่ไหม เดี๋ยวเขาตายนะลูก
เมื่อกี้เราหาตัวอื่น
หาตัวอื่นอีกสักหนึ่งตัวให้เขาเป็นเพื่อนกัน ใช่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 น้องพอลองไปดูสิครับ ใช่ family เขาไหม
ยังไม่ได้เขา
โอเคแล้วหาอีกไหม เจออีกไหมเนาะ อยู่ที่ไหนครับ ให้น้องพอเห็นหน่อยได้ไหม น้องพอเรียกเขาเร็ว
อยู่ไหน
Where are you? Where are you ที่เร็วๆอยู่ที่ไหนกันครับ
What? I saw! Over there.
น่าจะใช่ไหมเดี๋ยวป้าเอาให้
ใต้ มารวมกัน family กัน เป็นแล้วที่เดียวเลย
ให้ป้าดูสิ
เขายังมีตัวอยู่
มีครับมีเขายังมีชีวิตอยู่ครับลูก
อีกนิดเดียวเลย
รวมกันเป็น family กัน เขาเป็น family เดียวกันไหม
เห็นไหมเขามองได้ด้วย
ด้วยครับไว้ด้วยครับ
ไม่รู้
หาอีกนะครับ เดี๋ยวน้องพอหาเพื่อนให้ครับ เจอไหมครับลูก น้องพอเจอหรือยังครับ
ยังเลย
ยังเลยครับ ไหนลองพูดสิครับลองพูดยังเลยครับหาน้องพอหาอยู่ครับ บอกป้าอังสิลูก
อยู่นี่ครับ
อยู่นี่ครับป้าอังครับ ได้เยอะเลยครับ
เป็น family กัน
อืม ค่ะป้าอังขาดูสิคะตัวใหญ่ไปอยู่บนกระจก ตัวใหญ่
แต่นั่นอีกมัน
มีอึด้วย สวยจังเลย
โอ้ยมันมีแมงมุมแต่เขา
ไหน
นั่นน่ะ
ไหนครับไหนไหน
ไม่คิดนั่นน่ะแต่แล้วคือแมงมุม
ไหนครับไหนครับ โอ้ไหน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 ป้าขอดูหน่อย
นั่นน่ะ
ไหนไหนไหน
นี่มดนี่แมงมุม
อ๋อใช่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 แมงมุมตัวเล็กๆอ๋อจริงจริงจริงแมงมุมี่
น
อ๋อใช่ใช่ลูกใช่ใช่ป้าเห็นแล้ว
แมงมุม นี่แมงมุม
มีแมงมุมอยู่ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงในวิ่งอยู่วิ่งอยู่ โอ้
นี่แมงมุม
ใช่ใช่ใช่ น้องพอเจอ พอตาดีมากเลยครับลูก
วันนี้หลดมด
ครับแต่เราไม่ทำเขาใช่ไหม
ว่าอีแมงมุม
เราแค่มาเยี่ยมเขาเนาะ
ใช่
น้องพอป้าแอบเห็นนี่น้องพอมองไปมองไปมองไป นี่คือนี่คือ นี่นี่นี่คือนี่คือนี่คือ นี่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 ลูกนี่
ไหน
นี่ครับนี่ครับมาดูตรงป้าคิดนี่ลูกมานี่มาหาป้าคิดมาหาป้าคิด น้องพอดูในกล้องป้าคิดนะเห็นไหมเห็นตัวอะไรไหม นี่เห็นตัวอะไรไหมนั่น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 เห็นไหม
ก็แตน
เขา ใช่แล้วน้องพอเห็นเขาแล้วใช่ไหมครับ น้องพอ say hello พี่เขาที่เร็ว say hello พี่ตั๊กแตนหน่อยลูก พี่ตั๊กแตนโอ้ยอย่าแกล้งเขานะลูกให้เขาอยู่กับเรา
หนูไม่กล้า จับเขาอ่ะ
ไม่ต้องจับเขาหรอกลูกแค่เรามาเยี่ยมเขาเนาะเรามาเยี่ยมเขาครับครับลูกครับ
เมื่อ กี้จัดการให้หน่อย
ครับ จัดการเขาทำไมล่ะลูกเขาน่ารักนะ
ไม่
นี่เดี๋ยวเขาเป็นเพื่อนเราลูก
ให้เขาไปอยู่ในดินไง
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ตั๊กแตนเขาต้องอยู่กับต้นไม้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเขากินน้ำค้างไงลูกเขากินน้ำค้างจากต้นไม้เห็นไหมเขาก็มาแค่มาขอกินน้ำเอง เขาไม่ได้ทำร้ายเรานะ นะรู้ไหมครับเขาไม่ได้ทำร้ายเรานะลูก เขาบอกว่าขอกินน้ำหน่อยครับเขามาเกาะนะลูกดูสิดูสิสวยไหม สวยเนาะ สวยจังเลย น้องพอถือ พี่ตั๊กแตน แต่เราไม่ทำร้ายเขาเราขอเล่นกับเขาเฉยๆไปตรงนู้นเดินไปเดินไปตรงนู้นครับลูกไป ไปสิครับไป เล่นตรงนู้นครับค่อยๆเดินค่อยๆเดินดูเท้าด้วยลูก เดี๋ยวสะดุดไปไหนๆให้ป้าคิดดูหน่อย พอเจอตั๊กแตนด้วย เจอหอยทากด้วย คุยกับพี่เขาหน่อยไหม น้องพอครับ ทักทายพี่ตั๊กแตนหน่อยไหม <laughs> ดูเด็กน้อยกำลังเล่นกับตั๊กแตน ยิ้มยิ้มให้พี่เขาหน่อยไหม ให้ป้าดู ไหนน้องพอลองยิ้มให้พี่ตั๊กแตนหน่อยลูก
กระโดด
กระโดด กระโดดเป็นไง
ตั๊กแตน
อ่ะโดดโดดให้พี่เขาดูหน่อย
เอีย อี
อี
มันตายแล้วเหรอ
ไม่ตายครับไม่ตายหรอกลูก เห็นไหมเขาก็เดินได้นะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมค่อยๆค่อยๆค่อยๆ <laughs> เขาอยู่ที่เดิมอยู่เลย ไม่กล้าจับใช่ไหมล่ะ นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
แค่ แกล้งกิน เมื่อกี้หนูแค่แกล้งกินนะ
เหรอครับเหรอครับแกยังไงครับ
ใช่
ฮัมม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 ัม น้องพอเล่นด้วยครับบอกสิลูก น้องพอมาเล่นด้วยครับ
หักได้ไหม
หักได้ไหมครับ
หักได้ไหมครับ
ครับไม่น่าได้นะลูกเขาเป็นดอกไม้หรือเปล่า โอ้ไปยังไปยัง
อย่าง
โอ้ยไหนป้าดูสิครับโอ้นี่ไงนี่ไง
เมื่อกี้เราขึ้นมา
เอาขึ้นมาหน่อยครับ
หน่อยครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวป้า
มา
อันนั้นพออันนั้นอะไรพ่อจับเลยได้ลูก อันนี้ไม่มีพิษหรอกไม่มีพิษลูก
เมื่อกี้จับ
คิดจับหน่อยครับ
เลย
หน่อยครับ
นะ
ครับอ่ะ เอาสิลูกเอาสิ ว้าย <laughs> บินหนีเราไปเลยครับ บินหนีเราไปแล้ว โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ลูกอยู่นี่อยู่นี่ นี่นี่ยังอยู่ยังอยู่
จับ
น้องพออยากจับ พี่ตั๊กแตนขอจับนิดนึง น้องขอจับนิดเดียว เว้ยโดดโดด <laughs> ไปแล้ว bye bye เขาเลย bye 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 ค่ะ <laughs> ไปเลย
นะทีนี้เลย
นั่นน่ะสิเขาไปไหนไม่รู้ลูกไปไหนไม่รู้ครับ
เขาตายแล้วเหรอ
ยังครับ ยัง สวยมากเลยน้องพอดูสิคะ
แล้วก็มีมดด้วย เมื่อกี้เราจับมือมา
ตายไหมเอาใส่มือป้าก็ได้
เมื่อกี้เราจับมา
ลองใส่มือป้าคิดดู
เมื่อกี้เราอันนี้มาจับ
ครับ จะดู
ทีนี้
ยังเขายังไม่ตายนะครับ แต่เราไม่ทำร้ายเขานะลูกเนาะ เอา
เราไม่ทำร้าย
คืนเข้าไปไหมครับ
เรา
ขอดูเฉยๆนะครับ คืนครับคืนครับ น้องพอมาเที่ยวครับน้องพอมาเยี่ยม น้องพอไม่ได้ทำอะไรครับ ไปหาตัวใหม่กันครับ
เอานี้ไม่อยู่
มีอีกไหม เดี๋ยวป้าหาให้ก่อนว่ามีอีกไหมครับ อาจจะเจอครอบครัวเขาก็ได้นะน้องพอครับ น้องพอเอาน้องพออย่าลงไว้ลูกเดี๋ยวป้าหาให้ก่อน
ไม่หนูจะฝากหอยตรงไหนไม่รู้
อ๋อนี่ไงนี่ไงไว้ตรงนี้ก็ได้ลูกนี่ไว้ตรงเนี้ยไว้ตรงต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวเขาเกาะไป
ไม่หนูจะลงไป
โอเค ค่อยๆนะครับระวังด้วยครับ ฝากไว้ก่อนเลย ฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวเผื่อเจอครอบครัวนะครับ ไปครับไปค่อยๆระวังระวังมาจับมือป้าคิด โอเค ไปหาตัวต่อไปกันดีกว่าโอ้ย อันนี้ใครอ่ะใคร
แล้ว
ไหนน้องพอเจอใคร พอเจอสเนลตัวเล็กจิ๋ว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  พอจะเอาเขาไปที่ Family เขาไหม
ใช่
โอเคครับ
Family
ใช่ครับ
นี่เขากลับมาแล้ว
เขากลับมาแล้วครับ
ไหนคนด้วยเราขอหยิบหน่อย
ขอหยิบหน่อยครับ
ครับ
บอกพี่ก็สิ พี่สเนลขอหยิบหน่อยนะครับพูดกับเขาลูกพูดกับเขา พูดกับเขาดีๆ
หยิบหน่อย
ขอหยิบหน่อยครับ วางเขาเบาๆนะลูกวางเขาเบาๆวางเขาเบาๆลูกวางลงวางลง วางเขาเบาๆนะครับวางอ๋อเขามีเพื่อนแล้วอย่างนี้ เยอะเลย วางเบาๆวางเบาๆ
ตัวใหญ่ตัวเล็ก
ตัวใหญ่กับตัวเล็ก ไปล้างมือกันหรือยัง
ขอเล่นแป๊บ
ขอเล่นแป๊บหนึ่งก่อนครับไหนบอกพี่ครับ
ขอหาหอย แล้วก็สร้าง หนอนกัน ก็สร้างหนอนกันไหม
กันไหมคร
มีแนวกันไหัม
บ ไหมครับด้วย
หนอนกันไหม
ครับ
ครับ
ครับผม
กับขน
เก่งมาก
แล้วก็สร้างกัน
โอเคเล่นต่อใช่ไหมครับ
อันนี้แกะไหม
อะไรนะครับ
อันนี้แกะ
พอจะจับอะไรนะลูกเจออะไรน้องพอเจออะไรลูก ให้ป้าขอดูหน่อยครับ ขอดูหน่อยครับเจออะไรลูก โอ้โห ลูกจะถอนต้นไม้เหรอเอาสิเอาสิเอาสิ เอาถอนมาเขาเป็นต้นวัชพืชลูกอันนี้วัชพืช โอเค โอเค ออกแรงหน่อย ออกแรงออกแรงมาป้าคิดช่วยน้องพอยกมานี่ป้าคิดช่วยป้าคิดช่วยป้าคิดช่วยครับ เฮ้ย น้องพอจะเอาไปไหน
เอาไปก่อสร้างใช่ไหม
โอเคเอาไปก่อสร้างต้นไม้อ่ะ
หนู
เอาให้พี่หอยทากเกาะใช่ไหมล่ะ
ก็ไปท่าก่อน
โอเคอ่ะ
จะให้พี่หน่อยให้กิน ให้กิน
ให้อาหารน้องพอให้อาหารอยู่ เขากินไหมลูก
กินไปเลย ถอดเลย แล้วก็เขาเอาไปอยู่ในดิน
เอาไปคืนเอาไปคืนแล้วเหรอครับ โอเคเอาไปคืนที่ด้วยเอา โอเคแล้วลูกโอเคแล้วมา เดี๋ยวไปล้างมือกันลูก เลิกเล่นหรือยัง ยังเล่นอยู่ไหมครับ
พอแล้ว
พอแล้วเหรอครับเอาไปล้างมือ ครับ ใช่ครับ ทำอะไรต่อไปครับ ล้างมือครับ
มันหนูจะ
เอาน้ำใส่อีกนิดนึงก่อน
ไม่ปิดก่อน ปิดก่อนแล้วก็ เอาไม่ใช่
ทำยังไง ถูมือก่อนไหม
ช่วยก่อน
ถูมือก่อน ถูหลังมือด้วยลูกถูในง่ามนิ้วด้วย ถูเหมือนที่อยู่ที่น้องพอไปล้างให้คุณหมอดู
นี่
ล้างหลังมือด้วยถูเลยถูให้หมดเลยลูก ถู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 ตรงนี้ด้วยถูตรงนี้ด้วยถูตรงนี้ด้วย ครับ ถูถูถูป้าเปิดน้ำให้ ป้าเปิดน้ำให้ครับ ลูก พอล้างล้างให้ทั่วล้างให้ทั่ว ล้างหลังมือด้วยลูกหลังมือหลังมือโอเค โอเค อีกอีกลูกอีกอีก <laughs> อย่าคัดชิวใช่ไหม ล้างก่อนล้างก่อนล้างให้สะอาดกว่านั้นอีกก่อน ทำอะไรนะ
ผมก็วอง
ทำอุโมงค์
เอามองถ้าน้ำไหล
เหรอครับล้างดีๆอีกทีหนึ่งลูกยังไม่สะอาดเลยอีกทีหนึ่งครับถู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 เอามือน้อยๆถูกัน เอามือน้อยๆถูกันครับลูก น้องพอเอามือน้อยๆถูกันก่อนให้ป้าดูที่ว่าเก่ง
ไม่ไม่
อีกทีเดียวอีกทีเดียว please please อีกทีเดียวลูกถูถูถูอ๋อโอ้ อ๋อโอ้ อ๋อโอ้ โอเคโอเคเอาเราปิดน้ำก่อนลูกเปลืองน้ำเปลืองน้ำโอเคแค่นั้นแหละลูกโอเคครับ
มาคิดเอามีมาลอง
ฮะโอ้ยล้างหน้าด้วยเหรอ
ที่จับไม่บาย
เดี๋ยวป้า
ไปคิดจับมาบ้าง
โอเคป้าคิด
ไปคิดลอง
ป้าคิดจับอะไรไปบ้าง
ไม่คิดลอง
ทำยังไงลูก
แล้วก็ลองข้างบน
น้องพอลองข้างบนแล้วทำไง เล่นน้ำกันนะอันนี้เราเล่นน้ำกันนะเราเปลืองน้ำมากเลยนะลูก
ไม่ เล่นน้ำกัน
สนุกไปเลยเอา พอแล้วล่ะลูกเดี๋ยวป้าค่อยล้างทีหลังน้องพลอยน้องพลอยล้างเสร็จก่อนโอเคค่ะ เก่งแล้วลูก โอเค มือเลอะเสื้อหล่อแล้ว
จะว่ารออยู่
เสื้อยังหล่ออยู่โอเคเสื้อยังหล่ออยู่โอเค โอเค ลูกไปเอากระดาษเช็ดช่วยเช็ดขอบคุณครับก่อน
กระดาษทิชชู่
ขอบคุณครับ
กระดาษทิชชู่หนึ่งอัน
โอเคครับ เช็ดมือด้วยสิลูกเช็ดมือด้วยน้องพอทำเก่งน้องพอเขาอยากทำเองอ่ะ โอเคแล้วทำไงต่อไปทำไงต่อไปลูก
ก็ทิ้ง
ทิ้งที่ไหนลูก ที่ไหนที่ไหนบอกก่อน
อยู่ตรงนี้
ที่ถังขยะครับ โอเค good boy